ปาล์ม2 ปี 10 เดือน เวอร์เวอร์วังนะฮะ สายพันธุ์ดีฮะ มีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วก็อยู่ที่การบำรุงด้วยนะครับ ซีหราดเอลิทนะฮะ ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ วลีของบ่าวต้าไทย อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ ร่องนี้มันก็อาจจะถี่บ้างหาบ้างห่างบ้างครับ 8 เมตร 8 เมตรกว่าๆนะครับ แต่โดยหลักนะฮะ ปลูกปาล์มมันต้องประมาณ9คูณ9เมตรนะครับ โอ้โห ดูต้นนี้สิครับ FC โอ้ สุกหลายลูกเลยต้นเนี้ย สวยงาม สวยงามมาก ปาล์ม2 ปีกับอีก 10 เดือน ก็ยังลูกไม่ใหญ่มากนะครับ ปีหน้ามันก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้ อยู่ประมาณสัก 3 ถึง 5 โลนะ ช่วงเนี้ย ลูกไม่ใหญ่มาก หาเหลี่ยมหาลายเอานะครับ หาเหลี่ยมหามุมเอาหน่อย ตอนนี้ 6 บาทครับ วันนี้ได้ 6 บาท วันนี้ได้ 6 บาท เดี๋ยวจะทำไอ้เหล็กแหลมๆเกาะออกมาด้วยเนาะ แม่นบ่ ง่ายกว่าเนาะ พี่ว่าจะทำให้แล้ว ลืม เกาะกึกเลยนะ ไม่ต้องเอามือไปจับเอา <laughs> เดี๋ยวทำให้ รอบหน้า รอบหน้าได้ทำแท้ๆล่ะ ภารกิจมันเยอะ ปีหน้ามันก็อาจจะได้ลูก 10 โล ปีนี้ลูก 5 โล 6 โล 7 โลก็มีอยู่ ซีหราดเอลิทเนี่ยเป็นปาล์มที่ลูกขนาดกลางนะ โตสุดเมื่ออายุสัก 5 6 7 ปีมันก็ลูกหนึ่งก็ 20 โล 30 โลแค่นั้นนะ แต่มันได้ดกครับ พันธุ์อื่นมันทั้งปีมันอาจจะได้ 10 กว่าลูก แต่ซีหราดเอลิทปาเข้าไป 20 กว่าลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อต้นนะ ต่อปี เปรียบเทียบนะ พันธุ์ต้นใหญ่ก็จะลูกไม่ดก เอ้ย พันธุ์ลูกใหญ่มันก็จะลูกไม่ดก พันธุ์ลูกเล็กลูกขนาดกลางมันก็จะลูกดก ทดแทนกันนะฮะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันต้องได้พันธุ์แท้นะฮะ พันธุ์แท้แล้วก็ทนแล้งนะครับ สำหรับภาคอีสาน ภาคอีสานก็แนะนำพันธุ์นี้เลย ซีหราดเอลิทนะฮะ ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ วลีของบ่าวต้าไทย อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครครับ ผู้ริเริ่มปลูกปาล์มในจังหวัดสกลนครเจ้าแรกๆนะฮะ ลูกปลูกปาล์มของพันธุ์ซีหราดนะฮะ เจ้าแรกๆเลยนะฮะ สุดยอดนะฮะ สายพันธุ์นี้ ต้องติดไว้ที่สวนเราบ้างนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปอาจารย์ต้นอยู่นะฮะ เห็นคลิปของสกลนครพันธุ์ปาล์มนะฮะ ยังเหลืออีกไหมต้นนี้ ทางนู้นอีกบ่ หมดแล้วบ่ต้นนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ